เหล้าขาว <laughs> ไม่ใช่โค้กนะเหล้าขาว คือว่า ผมกำลังแสดงให้ดูใช่ไหม ผมนั่งสมาธิสมมติว่าผมนั่งมาสัก ชั่วโมงหนึ่งครับ ถ้าผมนั่งชั่วโมงหนึ่งจริงเนี่ย หนึ่ง ไม่มีคนดูนะครับ แล้ว สมมุติว่าผมไม่รู้จักคำว่า ขันธ์ห้า อริยสัจสี่มรรคแปดเลย มันจะผุดขึ้นมาไหม มันไม่สามารถผุดขึ้นมาได้ครับ นั่นแหละพระพุทธเจ้าไปเห็น คุณยุคนั้นนะที่เขาออกตามหาความเป็นอมตะ เนี่ยเขาก็นั่งกันอย่างเงี้ย นั่งทรมานมั่งอดข้าวมั่ง บางคนก็ทำตัวเหมือนหมามั่ง นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้นะพระองค์ไปเห็นมานะครับ ศาสนาเชนก็ไม่เอาอะไรเลย ไม่ใส่เสื้อผ้าไม่อะไรเลยก็ทำทุกวิถีทางไง เหมือนไหม เหมือนพวกเราตอนนี้ไหม นะครับแต่ตอนนี้มันดีกว่าตอนที่พระองค์ ตอนนั้นพระองค์อายุ29ปีใช่ไหม แล้วพระองค์ตรัสรู้ตอนอายุ35 6ปี นั่นน่ะระดับพระพุทธเจ้านะ6ปีนะครับ กว่าจะ คัดกรอง รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะร่างกายของเราอย่างเดียวนะ มันคืออะไรพระองค์ก็เลยสงสาร เหล่าสัตว์นะครับ สัตว์นี่ก็คือตั้งแต่สัตว์นรกจนพรหมนั่นแหละพระองค์เรียกสัตว์นะครับ ก็เลย ต้องสมมติพระองค์ต้องสมมติจำเป็นต้องสมมติ เพราะมีแต่ <coughs> พระโมคคัลลานะไม่ใช่ พระมหากัสสปะองค์เดียวที่ชูดอกบัว ขึ้นมาแล้ว อิสระฉับพลันไง มัน วูบนะครับมันรู้เลยนะครับไม่ต้องสมมติไม่ต้องสมมติ พอพระองค์สมมติปุ๊บ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารู้ ทุกคนรู้นะครับ ทีนี้ แต่รู้แบบพระมหากัสสปะเนี่ยมันรู้ค่อนข้างแบบว่า ไม่ต้องมีภาษา เห็นก็ อย่างที่พระหลายๆองค์หรือหลายๆสำนักพูดตอนนี้ เห็นก็จบนะครับไม่ใช่รู้จบ มัน ลิ้นคนเราเนี่ยเห็นไหม มันแบบว่า มันยิ่งกว่าไอ้ระบบของรถ คอมมอนเรลมันแปรผันได้ตลอดเวลานะครับ ยิ่งใครมีกิเลสหนาปัญญาหยาบเนี่ย มันจะดิ้นไปแบบว่าอัศจรรย์จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ บริสุทธิ์มาจาก <coughs> จิตมันมองไม่เห็นไงแม่ถ้ามันจับได้แต่คงจะดีนะ เอาออกมาตั้งไว้เหมือน เราข่าวเล่นงานซะแล้ว โคคาโคล่าสนับสนุนคลิปนี้นะครับ ก็ <coughs> ดูคลิปผมก็ทำใจหน่อยนะครับมันไม่ได้อะไรหรอก เพราะผมทำผมยังไม่ได้อะไรเลย <laughs> ยังไม่ได้อะไรสักบาทเลย YouTube มันก็หลอกผมไปสมัครจนได้นะ640 บาทต่อเดือน ขนาดค่าแรงก็558 บาทใช่ไหม ถ้าผมทำกับแฟน2คนมันก็จะได้อยู่เกือบ 1,200 นะครับ 1,100 กว่าบาท นะค่าเบี้ยขยันอีกก็ ตีไป 12,000 เดือนละ 30,000 กว่าใช่ไหม แต่ที่นี่เมียผมก็ เป็นคุณนายไง <laughs> ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่ได้ฟังคลิปนี้คงจะโดนไม่ใช่น้อยผมนะครับ ถึงไหนแล้วเนาะ ถึงไหนแล้ว ผมนั่งสมาธิปุ๊บ ไม่เห็นครับ ผมบอกเลยไม่เห็น ถ้าใครบังเอิญมีเวรมีกรรมกับผมมาฟังนะ แล้วก็ท่านไปนั่งสมาธิไม่เห็นนะครับ เนี่ยผม ถ้าผมมีเงินนะ เหมือนกับ ท่านเจ้าสัว CP นะ หรือว่าไอ้คุณ ที่เขามีคนติดตามเยอะที่สุดในโลกตอนนี้คุณ ที่เขาทำช็อกโกแลตขายอะ มิสเตอร์บีนอะไรเนี่ย ไหมมี คนบ้าอะไรมาทำคอนเทนต์คนติดตาม 300-400 ล้าน เป็นพันคนเป็นพันล้านคนเลยมั้ง นั่นแหละ ถ้าผมมีเงินขนาดนั้นนะผมจะจ้างพวกคุณเลยอะ ผมจะให้เลยคนละล้านคนละล้านผมจะให้ไปเรียนอะไรรู้ไหม เรียน คำสอนพระพุทธเจ้า ที่แบบ ตรงๆอ่ะแบบหวย3ตัวเลยนะไม่ต้องตด ซื้อตรงๆเลยนะ ขันธ์ห้ามรรคแปดอริยสัจสี่ นะครับ สำนักผมก็พูดไปเยอะแล้วจนสำนักเขาจะเสื่อมแล้วเพราะว่ามันรู้ขันธ์ห้าทำไมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก็ผมก็บอกแล้วว่า คลิปที่แล้วผมก็บอกแล้วว่าควายนะถึงคุณจะเอาไปเรียนโรงเรียนควายนะมันก็เปลี่ยนสัญชาตญาณมันไม่ได้ชาติเนี้ย มันก็เป็นควายที่ไถนาเป็นควายที่ไม่ไปกินข้าวไม่ไปเหยียบ ข้าวเขาถ้าเจ้าของยืนเฝ้านะถ้าเผลอมันก็กินเหมือนกันมันไม่ได้โง่หรอกควายเนี่ยมันก็รู้ว่าข้าวอร่อยกว่าหญ้าอยู่นะครับ แต่ว่า เราอยากจะรู้เป็นพระอริยเจ้าเนี่ย <laughs> ท่านต้องเรียนคำสอนพระพุทธเจ้านะครับท่านไปนั่งอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างตอนแรกที่ผมทำให้ดูนาทีหนึ่งนะ ผมไม่ให้ท่านแบบว่านั่งแบบว่า ไอ้3 ชั่วโมงติดต่อกันนะให้นั่ง3 ปีติดต่อกันเลยนะครับตาย นะครับ ไม่ตายก็บ้านะครับไม่รู้ พระพุทธเจ้าทำมาแล้วไงทำมาแล้ว6 ปี นะครับแต่ว่ามันมีประโยชน์ไหมมี ถ้าทุกนั่งสมาธิ3 ปีโลกก็ไม่เดือดร้อนเพราะคุณ เพราะคนที่ไปแบบเนี้ยมันไม่ค่อยกินข้าวมันไม่ค่อยทำคนหรอก มันทำร้ายตัวเอง นะครับ จะได้สาระไหม ว่าจะอัดสัก10 นาทีเพราะว่าผมทำไป4 คลิปเมื่อวานเนี่ยมันดีไง รวมๆยอดแล้วมันมีคนดูเป็น100ใช่ไหม100 กว่าถ้าทำคลิปเดียวเนี่ยโอ้โหวันหนึ่งกว่าจะวิ่งได้ เป็น100 ซับเนี่ย แล้วชาติไหนจะได้เงินจาก YouTube ใช่ไหม ปีนี้ผมก็ต้องเสียให้ YouTube ละ 6,000 7,000 กว่าบาทเกือบหมื่น แต่กว่าจะได้จาก YouTube สักเหรียญหนึ่งเนี่ยโอ้โห ต้องมีคนดู 4,000 ชั่วโมง แล้วก็ต้องมี10 ล้านซับนะโหใกล้จะพอ10 ล้านซับถ้าไม่ใช่10 ล้านคนดูอ่ะ แต่ไม่รู้มันจะเข้าเกณฑ์เขาหรือเปล่าไง นี่ YouTube นี่ก็รวยมากแต่ว่ามัน ก็ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของด้วย ไม่รู้มาดูหรือเปล่าว่าเขาลำบากแค่ไหนกว่าจะทำ คลิปได้เงิน YouTube นะ เปลี่ยนกฎมั่งก็ได้มั้ง คุณก็เอาไอ้ค่าเน็ตที่ผมจ่ายนั่นแหละ ปีละ 7,000 กว่าบาทคุณก็มาแบ่งผมมั่ง คืนทุนให้ลูกค้ามั่งไม่ใช่ไปตั้งกฎโหด กฎหินอะไรก็ไม่รู้โอ้โหกูจะโดนบล็อกไหมเนี่ย กูไปด่าเจ้าของ YouTube บล็อกก็บล็อกไปสิไป Facebook ไป TikTok ก็ได้ ไปอันอื่นก็ได้เขากำลังแข่งกันทำอยู่นะครับ บล็อกเลยจะได้ไม่ต้องเสียเน็ตค่าเน็ต <coughs> นะก็ ธรรมะ ambulance นะครับฉุกเฉิน นั่งสมาธินะครับนั่งไปเลยครับผมถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็นั่งไป เดินไปเดินจงกรมไป ครับ แต่ถ้าผมแบบลูกสาวผมเรียนจบนี่นะ ไอ แบบภาพยนตร์เขียนบทภาพยนตร์แล้วก็กำกับ เรียนจบม.กรุงเทพนะครับ ไม่รู้ว่าผมส่งจบได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ค่าเทอมตั้ง 6-7 หมื่นนะต่อ 5-6 หมื่นนะ แต่ก็กู้เขามั่ง กู้มั่งอะไรมั่งนะครับ ตอนนั้นรวยไงตอนนั้นรวยรวยก็ตอนนี้หน่อย <laughs> แต่เขาแบบว่า ต้องทำแบบมันต้องทำแบบ มันต้องสร้างอ่ะมันต้องสร้างสตอรี่หนังนะถ้าอยากให้คนมาเรียนธรรมะ แล้วก็ไม่ต้องไปหลอกเขาไงคือว่าเราสอน อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้าจริงๆไง สอนแล้วก็ มันถึงจะ ศาสนามันจะได้ไม่หมดไปจากประเทศเราไง แต่ว่าไม่หมดหรอกพระองค์บอกว่า 5,000 ปีก็คือ 5,000 ปีนั่นแหละ เพียงแต่ตอนเนี้ย ผมเกิดมา52เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะขึ้น ย่าง53นะครับแต่เผาเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ ว่าจะอยู่อีกสัก32 ปีนะครับ ไม่รู้จะอยู่ได้เปล่านะครับผม ก็84 ปีนี้ก็ไม่น่าอยู่แล้วแหละผมเห็นคน ลุงรปภ.เพื่อนกัน <laughs> ก็60 กว่าแล้ว ก็ไม่น่าอยู่นะครับมัน หัวนี่ฟันเฟินก็ใกล้จะหมดผมก็เหลือไม่กี่ซี่นะ ข้างในไปหมดแล้ว ตอนเป็นเด็กพ่อไปซาอุรวยไง พ่อรวย <laughs> อวดแม่งเลย <laughs> ผมก็เอากินแต่ไอเนี่ยทอฟฟี่นะแบบ ที่เหนียวๆอะสมัยโบราณที่เขาใช้กระดาษที่ทำว่าว นั่นแหละผมเอาไปทีละ เป็นกำมือ แม่ขายด้วย ขายขนมด้วย ผมก็เลยเป็นเด็กที่ไม่เคยลำบากเลยครับไม่เคยลำบาก ตลอดชีวิตเลย สบายนะครับมาลำบากตอนแก่นี่แหละ <laughs> <coughs> ทีนี้ก็ ธรรมะนี่มัน ผมไปฟังครูบาอาจารย์นะครับก็ท่านก็สอน ตรงกับพระพุทธเจ้านะครับแต่ว่ามาเสียตรงที่ว่า พวกเรานะครับช่วยกันฆ่าพระนะครับทำลายพระ โดยที่เราแบบว่า ฆ่าด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาเนี่ยท่านก็ พยายามเหลือเกินที่จะไม่ให้พระนะครับได้ใช้เงินนะครับ ท่านคัดกรองนะครับเอาแต่หัวระดับ คือเห็นสภาพรู้เลยนะครับว่าเนี่ย อันเนี้ยเอาเข้ามาสำนักได้ ท่านปกครองแบบคอมมิวนิสต์ไม่ให้ใช้เงิน ไม่ให้ฟุ่มเฟือยไม่ให้หลวงปู่ชานะพระฝรั่งไปอยู่ด้วยก็ไม่ให้กินขนมปัง ให้กินข้าวเหนียวข้าวปลาร้า <laughs> พูดอีสานได้ใช่ไหมเป็นท่านเจ้าคุณชรใช่ไหม ก็ดูนะครับมีแต่ท่านไม่เปิดเผยตัวไงมันเสียดายตรงนี้แหละ เนี่ยพระพุทธเจ้าอยู่พระพุทธเจ้าคงจะเรียกมา อบรมทีละคนน่ะพระอรหันต์ที่อยู่ ผมถึงบ่นไงผมถึงน้อยใจไงโอ้ยกินข้าวเสียข้าวสุก เป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่ออก มาทำคลิป ถึงท่าน จะเชื่อครูบาอาจารย์ขนาดไหนแต่ว่าท่านก็น่าจะเห็นใจพระพุทธเจ้าหน่อย พระองค์บวชตั้งแต่29ใช่ไหม จนอายุ35บรรลุธรรมแล้วก็มาให้พวกท่านได้เรียนอริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้าพอพวกท่านเป็นอรหันต์แล้วก็นั่งอยู่แต่ในป่าอยู่แต่ในกุฏิเล็กๆนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอามันจะช่วยคนได้ยังไงมัน หรือมีญาณอะไรมันไปช่วยได้เหรอ ทำไมผมทำไม่ได้วะ <laughs> สมาธิผมก็นั่งอยู่นะครับ 3-4 ชั่วโมงก็เคยนั่งไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย สู้นอนก็ไม่ได้ นอนตั้งแต่ 3 ทุ่มไปตื่นตี 4 ตี 5สมองวิ่งปิ๊ดๆเลย สมองใสปิ้งนะครับ นั่งอย่างเงี้ยอ่ะนั่งสมาธิอย่างเงี้ย อ้าว3 ปีอ่ะ มันมีไหมล่ะขันธ์ห้าอริยสัจสี่มรรคแปด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันรู้ไหมไม่รู้ ก็พระพุทธเจ้าทำไปทันมาให้ไปทำมาให้แล้ว ตอนเนี้ยรู้แค่ไหนก็มาสอนเถอะเดี๋ยวครับ เดี๋ยวคนไทยมันจะเป็นบ้าไปก่อนมันจะโง่หมดประเทศแล้วนะเห็นไหม ได้ยินข่าวอะไรก็โอ้ยเขาทำข่าวปลอมอะไรมาก็เชื่อเป็นตุเป็นตะเมียผมเนี่ยแทบ มันไม่เคยไปประเทศเขมรแม้แต่ครั้งเดียวนะมันไปเกลียดเขาแล้ว ข่าวไง เดี๋ยวมาใหม่นะครับผม